วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMLADA Channel
Wash my mouth out with soap.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมารีวิว AirPods ของเรากันนะคะ ว่าแบบ เนี่ยมันเป็นยังไงใช้ดีไหมอะไรยังไงนะคะ ก็เราก็จะใช้แบบประสบการณ์ตามความจริงที่เราใช้นะคะ ดีก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดีนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เพื่อนก็อันนี้นะคะก็จะเป็น AirPods ของเรานะคะ ก็ AirPods เราเนี่ยก็จะใส่อันนี้ด้วยแบบเขาเรียกว่าอะไรที่แบบ ที่ติดเนี่ยหูห้อยค่ะ ก็จะแบบอันนี้ก็จะเป็นแบบป๊อปคอร์นอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว AirPods ของเรานะคะ ก็อันนี้ใส่เคสอยู่นะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปถอดเคสให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นตัวน้อง AirPods ของเราเลย นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองย้อนไปดูนะคะ ตรงคลิปที่เราเนี่ยแกะกล่องไว้นะคะ เมื่อ 5-6 เดือนที่แล้วนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะ มาดูกันต่อเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ รูเสียบสายชาร์จนะคะ นี่เลย เป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังเนี่ยเนาะ เขาก็จะเขียนว่า Designed by Apple in California นะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดนะคะ ที่เอาไว้แบบกดหาโทรศัพท์นะ เอาแบบ iPhone วางไว้ด้านข้างอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นปะแล้วพอเปิดออกมาเนี่ย ก็จะแบบ อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็ก เห็นไหม ก็จะเป็นแม่เหล็กแบบนี้ เปิดออกมานะคะ ก็จะพบกับคุณน้องหูฟังนะคะ 2 อัน นี่เลยก็จะเป็นแบบ AirPods แบบน้องน่ารักมาก เป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้น้องน่ารักไหม จะเป็นน้องแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่เราซื้อนะคะ จะเป็น AirPods Gen 1 เนาะ ที่เพิ่งออกผลิตมาตอนปี 2016 ว่าถ้าจะไม่ผิดนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็คือน้องเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ย นำน้องเนี่ยออกจากหูเรานะคะ เพลงก็จะหยุดให้โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือเราตั้งค่าไว้ก็คือทางฝั่งซ้ายเนี่ย ทางฝั่งซ้ายเราตั้งค่าไว้ว่า กด2ทีคือหยุดเพลงนะคะ แล้วฝั่งขวาเนี่ยกด2ทีคือสลับเพลงนะคะ โอเค ก็มีแค่นี้เลยเนาะ ก็เคสอันนี้นะคะ ก็ซื้อตามร้านชั้นนำทั่วไปนะคะ ก็สวยมาก คือถ้าใครอยากให้รีวิวเคสก็ request มาได้นะคะ นี่เลยจะเป็นอย่างนี้
โอเคนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้ว บ๊ายบาย